ท่านนี้ นะคะเอ่อแนะนำตัวชื่อผู้แนะนำนะคะ แล้ว ได้อะไรจากที่นี่ค่ะ
สินค้าครับสินค้า
อ่า
ครับสวัสดีครับ ผมเจริญผลถาวรครับ นักธุรกิจส่วนตัวครับ จากการแนะนำของพี่ไหมครับ น้องไหม แล้วก็อีกคนก็คุณพี่สุรพงศ์ครับ คือ ตอนแรกก็ทำเครือข่ายมาหลายยี่ห้อแล้วก็ก็เบื่อเบื่อใครไปชวนก็ไม่ทำแล้ว เพราะว่าเบื่อมาก ทำธุรกิจอยู่ก็เออดีแล้ว ปฏิเสธทุกเจ้าทุกค่ายเลย ดีน้องไหมเข้ามาก็เลยลองดูดิด้วยการที่เปิดใจจากปลูกให้ไว้ซองหนึ่งแล้วก็ใช้ในบ้านในบ้านผมจะมีต้นไม้เยอะแยะเลย ก็เห็นแล้วก็เออใช้ได้ก็เลยตัดสินใจลงมา ลงลงติดตามผลงานที่ไปทำตามที่ไหนก็เออโอเคเลยกระโดดเข้ามาเต็มตัวครับ
อ๋อสุดยอดค่ะ
โอทีดีอย่างไรพี่ยนต์ โอทีดีอย่างไร
โฟทีดีอย่างไรเลยครับโฟทีดูและประทับใจที่ไปสาธิตมาทุกๆที่ครับ ชาวบ้านเขาก็ตอบรับดีแล้วก็เราภูมิใจที่เห็นเขาตอบรับดี บางที่กอดมามากอดเราร้องไห้ก็มี
อืมนะคะเอาก็เหมือนว่าเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ของ โฟร์ ที ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ดี
ครับ
ดีแล้วตอนนี้แนะนำคนหรือยังคะ
อ่าผมก็เริ่มตั้งเครือข่ายมาสักประมาณนะครับตอนนี้ก็แถวทีมราชบุรีนี่ก็โอเค ส่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็สั่งไปสิบสี่กล่อง
ว้าว
เขาไม่ได้เอาไปใช้นะครับเป็นท่านกำนันเป็นคนที่กว้างขวางในในอำเภอนั้นอำเภอเมืองของราชบุรีเขาเอาไป แจกให้ลูกทีมเขาใช้ทดลองใช้ ทั้งสิบสี่กล่องเลย แล้วเขาบอกว่าทั้งอำเภอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ใช้หมดทั้งอำเภอเลยทีเดียว
ให้เพื่อนเราด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนเราด้วยนะคะ โฟร์ ที ดีอย่างไรนะคะทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเนี่ยท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ โฟร์ ที นะคะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวออกไปจากห้องอุ๊ย โฟร์ ที เขาใช้กันยังไงแบบไหนปรึกษาได้นะคะนี่คือการแชร์ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะเชิญค่ะ รอกันเลยค่ะไม่ต้อง
สวัสดีครับ ผม ภูวสิทธิ์บวรธีรเศรษฐ์นะครับ เป็นสัตวแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นอดีตข้าราชการครับ เพิ่งเกษียณเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ได้ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภรรยานะครับที่นำโอกาสนี้เข้ามาสู่ครอบครัวเรานะครับ ก็คือ คุณพิชาวิ บวรธีรเศรษฐ์นะครับ แล้วก็ผู้แนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจของ A4S เนี่ยก็คือท่านสราวุธสินธุวรโรจน์นะครับ วันนี้ท่านติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาประชุมด้วยนะครับ ก็ต้องเรียนว่าผมรับราชการมาเนี่ยสามสิบปีนะครับ เงินเดือนสุดท้ายเนี่ยตัวเลขหกหลักครับ ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วก็ยังเหลือเวลาราชการอยู่อีกปีหนึ่ง แต่หลังจากที่ดูภรรยาทำธุรกิจตัวนี้แล้วเนี่ยมันรวดเร็วมากนะฮะ เธอทำธุรกิจตัวนี้แค่สี่เดือนนะครับ ปัจจุบันเธอแตะตำแหน่ง Senior Director ครับ แล้วก็มีรายได้ในระบบเนี่ยอยู่ที่เดือนละ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบดูว่าผมรับราชการ สามสิบ ปี เงินเดือนสุดท้าย หนึ่งแสน บาท แล้วพอเกษียณอายุราชการเหลือ ห้าหมื่น บาท ผมก็เลยตัดสินใจเลยว่าพอแล้วกับอาชีพราชการ สามสิบ ปี เหลือปีสุดท้ายอีกหนึ่งปีเนี่ย ในหนึ่งปีสุดท้ายเนี่ย ที่เราจะได้เงินบำนาญเนี่ยแค่ ห้าหมื่น บาท ผมไม่เอาแล้ว ผมขอไปทำธุรกิจกับเธอเลย แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าในปีอีกหนึ่งปีเนี่ยนะครับ เราจะมีรายได้ในตำแหน่ง วี พี ฮะ
Vice President
ซึ่ง Vice President เนี่ย ซึ่งรายได้ตรงนั้นสตาร์ทอยู่ที่ สามแสน บาทถึง หนึ่งล้านบาท
ว้าว
ซึ่งผมมั่นใจมากเลยว่าผมทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อผมตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ตอนนี้มีผู้เดินตามผมแล้ว ผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งเรียนที่มหาลัยเกษตรด้วยกัน ผู้การสุเมธ
ว้าว
ท่านเกษียณในตำแหน่งผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยครับ ท่านตั้งคำถามกับผมคำถามเดียวแหละบอกว่า เฮ้ย กูเกษียณแล้วเนี่ยนะครับ แล้วกูจะทำอะไรดีที่มันให้รายได้เท่าเดิมอะเหมือนกับตอนเป็นเหมือนกับตอนที่เป็นผู้การธนาคารกสิกรอะผมตอบท่านท่านเลยว่ามึงตามกูมานะฮะแล้วก็ท่านมานะฮะซึ่งตอนนี้ท่านฮอตมาก ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มต่างๆเนี่ยตอนนี้ท่านสปอนเซอร์แหลกเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็เห็นว่าไปสปอนเซอร์กับประธานวิสาหกิจประธานอะไรประธานสหภาพแรงงานของธนาคารกสิกรไทย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เมื่อเช้านี้จริงๆแล้วเนี่ยผมทำธุรกิจเนี้ยแฟนเนี่ยถนัดทาง on ground ผมเนี่ยถนัดทางออนไลน์ ตอนนี้มีออนไลน์ที่ไหนผมเข้าทุกคอร์ส จะมองในนี้ก็มีขาประจำกันอยู่หลายคนนะทุกคอร์สที่เราเข้ากันด้วยนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มาเรียนกับท่านอาจารย์บูชาติ สุดยอดมากเลยครับอาจารย์บูชาตินะครับ อาจารย์บูชาติแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมเรียนด้วยก็คล้ายๆว่าโค้ชวัดท่านอยู่ข้างหลังครับ
โอ๊ตวัด
นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยผมเรียนอีกครับ เรียนคอร์ส Royal Oil กับอาจารย์มัชรินนะ ขณะนี้เนี่ยผมเปิดเพจแล้วเนี่ยสี่เพจ รวมของพยาด้วยเป็นห้าเพจ
อืม
โฟทีสองเพจนะครับ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ
เราจะดอย
ลินซี ลินซีหนึ่งเพจ
อ๋อ เอาลิงซี่
นะครับ แล้วก็ ดี พี เอ็กซ์ หนึ่งเพจ แล้วเดี๋ยวเพจต่อไปคือเพจ Royal Oil
ว้า
แล้วเราเดินเต็ม steam ครับ โอ ทู โอ ครับ
เนี่ย
ออนไลน์ to on ground ข่าวดีครับเมื่อเช้านี้นะครับ เข้ามาทางเพจ เข้ามาทางเพจผมหนึ่ง support ช่วยตอบอยู่ โทรไลน์ถึงผมเลยบอกว่าพี่รับโทรศัพท์ด้วยนะ โทรหากลับไปด้วย โทรมาให้เบอร์มาจาก จังหวัด ศรีสะเกษผมโทรกลับไป เป็นอดีตผู้จัดการธนาคารธกสครับ เพราะฉะนั้นสายผมมานี่ พอผมตัดสินใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมเป็นแล้วนะครับ ผมเป็น วี พี แล้ว
ปรบมือดังๆให้ด้วย
ก็ ก็คงจะมีเท่านี้ครับ ขอแบ่งปันเท่านี้ก็ก็ขอคืนมาให้กับ เอ็ม ซี ครับ
อ้าวเจอค่ะปรบมือดังๆให้กับคุณหมอด้วยค่ะ
พี่หมอพูดหมดแล้วอ่ะ <laughs> ฮอตกว่าอ้อยอีกนะเนี่ยนะคะอ้อยเองเนี่ยต้องบอกว่าอยู่อยู่ในวงการเกษตรแล้วอ้อยเรียนจบเกษตรนะคะแล้วก็ประสบเมื่อกี้ที่ดรโอบอกว่า ปูแดงไคโตซานนะคะ อ้อยเนี่ยเคยทำธุรกิจ เกษตรเครือข่ายค่ายแรกก็คือปูแดงไคโตซานที่เอามาทำเครือข่ายนะคะแล้วอ้อยก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เออตอนนั้นได้ สามสี่ ปีมั้งคะได้มาสิบล้านนะคะ
ว้าว
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในค่ายแรกนะคะวันนี้นะก็มีเพื่อนที่เดินตามมานะคะขอเสียงปรบมือให้พัฒธิดาด้วยค่ะ <laughs> นะคะเพื่อนจากค่ายปูแดงไคโตซานนะคะต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่ามารวยด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่ที่ใครๆบอกว่าสปอนเซอร์เพื่อนไม่ได้น่ะเพื่อนเรียนเกษตรมาด้วยกันวันนี้สปอนเซอร์ได้แล้วค่ะสมรวมกุลโสพล ปกตินะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยสปอนเซอร์ไม่เคยได้ไม่เคยสปอนเซอร์ใครเลยแต่เพื่อนคนนี้เห็นด้วยนะคะ ก็บอกว่าอ้อยอยู่ในในวงการเกษตรอยู่แล้วอ้อยว่า ธุรกิจเครือข่ายเกษตรนะไม่มีวันตายจริงๆอย่างที่ดรโอพูดนะคะ อ้อยมองเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่เจอ โฟร์ ที นะคะ แต่คนอื่นยังไม่เข้าใจอยากแชร์ให้ฟังนะคะว่า คนอื่นเนี่ยยังไม่เข้าใจเคยทำอาหารเสริมเนี่ยยังไม่เข้าใจในอารมณ์ของธุรกิจเครือข่ายเกษตรนะคะ อารมณ์ธุรกิจเครือข่ายเกษตรเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะคะ บอกว่าตลาดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขอให้ท่านทำไม่เลิกเท่านั้นท่านสำเร็จทุกคนนะคะในห้องนี้นะคะ เป้าหมายนะคะเป้าหมายที่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกยกมือไปอะค่ะอยากได้ one time bonus สิบล้านน่ะ นะคะ เป้าหมาย ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มือดังๆให้เพื่อนเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนกรอภัยพงศ์นะครับ ปัจจุบันก็ทำ garment เสื้อผ้าภายใต้แบรนด์ยูดอมนะครับ เอ่อก็แชร์กันเรื่องของเกษตรกันหมดแล้วนะครับ คือผมมาที่นี่นะครับคือเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลย คือผมมีปัญหาเรื่องของลำไส้นะครับ คือเอ่อหลังที่ดรพูดเลยครับว่า อาหารเสริมแต่ละค่ายเนี่ยคือทุกคน พูดเสียงเดียวหมดเลยว่าเป็นมะเร็งแล้วหาย แต่ผมเป็นคนต่อต้าน ไม่เคยกินอาหารเสริมที่ไหนมาก่อนนะครับ วันที่ ทุกท่านเป็นสปอนเซอร์ผมวันนั้นนะครับ คือแนะนำ Royal Oil เราเห็นช่องทางว่าเราเป็น เขาถึงแนะนำมา แต่ผมเนี่ยคือเป็นคนต่อต้านแล้วก็ลบ ค่อนข้างเยอะ ผมรับนะครับวันนั้นรับ Royal Oil มาเสร็จแล้วผมก็ส่งต่อด้วยความที่หนึ่งน้องชายผมเป็นหมอ ผมส่งเข้าห้องแลบที่หาดใหญ่มอนะครับ เพื่ออยากรู้ว่าอาหารเสริมตัวนี้มีสเตียรอยด์หรือไม่ ผลลัพธ์ออกมาคือไม่มี ถามว่าเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อครับ หลังจากนั้นผมไปหาอาจารย์ที่ศิริราช นี่คือเรื่องจริง จนปัจจุบันนี้อาจารย์รักษาผมอยู่ทุกวันนี้นะครับ อาจารย์บอกว่าคือหวังที่ไปหาหมอเนื่องจากว่าไม่อยากกิน คือทิศทางเดียวกันเลยเมื่อไปหาหมอเนี่ยเรารู้สึกว่าหมอบอกว่า คุณไม่ต้องกินหรอก เพราะว่าหมอต้องให้กินยาหมอโรงพยาบาลถูกต้องไหมครับ แต่อาจารย์หมอโชคดีมาก อาจารย์หมอ จดรายละเอียดหมดเลยในตัวของ Royal Oil ครับ แล้วอาจารย์ไม่พูดคำเดียวเลยว่ากินหรือไม่กิน แต่อาจารย์ยิ้ม ผมคิดเอาเองว่าอาจารย์คงคิดกินได้ ผมกินครับ คือวันแรกที่กินนะครับ มันเป็นอุปทานของเราเองที่เราต่อต้านอยู่แล้ว นอนไม่หลับอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มครับ คือนอนไม่หลับเลย คือมันต่อต้านมากมายนะครับ ที่เราเป็นอยู่คือเรามีความกังวลมากๆอยู่แล้วที่เราเป็นว่าเราจะเป็นมะหรือไม่เป็น ช่วงเวลานั้น คือทุกคนถ้าเป็นเนื้องอกหมายถึงว่า ต้องเป็นมะคิดอย่างนั้น ผมก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อกิน Royal Oil ไปปรากฏว่าผมนอนไม่หลับวันหนึ่งสัปดาห์ แต่ความโชคดีในตรงนี้เมื่อย้อนกลับไปตื่นมาครับ มันไม่มีคำว่าเหมือนเมาค้างไม่มีครับ ไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอาการแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมกินอยู่ประมาณหนึ่งปีเต็ม จากนั้นไปหาหมอนะครับ ล้างลำไส้หมอถ่ายรูปมาให้ดูบอกว่า ลำไส้คุณสะอาดมาก นี่คือเรื่องจริงครับ ปัจจุบันนี้สองปีที่ผมกิน Royal Oil อยู่นะครับ ปีแรกที่ผมยังไม่เริ่มกินนะ หลังจากผ่าตัดออกมาจากโรงพยาบาล เมื่อเดินออกโรงพยาบาลมันเหมือนติดตามตัวเรามาเลยหนึ่งปีมันขึ้นตามหลังมาอีกหนึ่งเซน นะครับ คือเมื่อเป็นครั้งที่เริ่มกิน Royal Oil หลังจากนั้นมาก็คือ นี่สองปีแล้วครับ เมื่อไปหาหมอเมื่อครั้งล่าสุด อาทิตย์ที่ผ่านมา หมอว่าสองปีแล้วนะ ที่คุณไม่กินยาโรงพยาบาลเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่หมอบอกว่า เมื่อคุณเป็นแล้วนะ คุณจะกินหรือไม่กินก็ได้ เพราะว่าเมื่อมีคุณมีอาการก็ก็กิน หลังจากที่ผมดูแลตัวเองแบบนี้มา และกิน Royal Oil มาสม่ำเสมอ จากเมื่อก่อนกินสองเม็ดปัจจุบันเหลือเม็ดเดียวเนาะ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือด้วยตัวเองคือร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมาก ผมเคยผ่าตัดครั้งแรกที่ตอนไม่ไม่กินนะครับ เล่าความจริงให้ฟังว่า ผ่าตัดไปประมาณสามสิบนาทีนะครับ ที่นอนหลับไป ผมพักฟื้นอยู่ครึ่งปีครับ ที่ไปไหนไม่ได้เลยคือร่างกายมันไม่ firm ครั้งที่สองผ่าตัดประมาณสี่สิบนาที นานกว่าครั้งแรกนะครับ ผลปรากฏว่า ผมลุกขึ้นจากเตียงตั้งแต่หมอผ่าตัดได้เลย และเดินไปชำระตังเองได้หมดเลย นี่คือสิ่งที่เห็นแล้วก็มาบอกต่อบอกเล่านะครับว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดีไม่ใช่นะครับ เราต้องเปิดใจตรงนี้นะครับ ผมลองมาด้วยได้ออยประมาณสองปีปัจจุบันนี้ปรากฏว่า ไม่กินยาโรงพยาบาลมาสองปีเต็มๆที่ไม่กินเลย หมอจัดยามาให้นะ ครั้งหนึ่งแปดพัน โรงพยาบาลศิริราชผมถือมา ถุงใหญ่เลย แต่หมอถามล่าสุดว่าคุณไม่กินยาเลยใช่ไหม ผมไม่กินเลยครับหมอ นั่นหมายถึงว่าเราตรงกันว่ายาเคมีหมอเขาไม่ได้กินนะครับ เขาป่วยนี่เรื่องจริง ด้วยความอยู่กับหมอมานาน หมอก็ไม่ได้กินยาเคมี เขากินอาหารเสริมครับ ทีนี้หมอก็ต้องการชี้ให้เราเห็นว่า ถ้าคุณมีตัวอื่นตัวช่วยที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องกินยาเคมีเสมอไป เช่นเดียวกับที่เราใช้เคมีอยู่กับ เกษตรทุกวันนี้นะครับ เมื่อเรามองมาต้นไม้พืชก็เหมือนมีชีวิตเหมือนกับคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราอยู่กับเคมีนานๆเป็นไงครับ ร่างกายเราไม่ไหว กินยาเคมีนานๆไปก็หมายถึงว่าสิ่งที่ตามมาอีกมากมาย แต่ถ้าเรามีสิ่งทดแทนที่บำบัดได้ นั่นหมายความว่าร่างกายเราก็จะดีนะครับ เราขอฝากไว้ด้วยครับวันนี้โรยัลออยถือว่าสุดยอดมากๆครับผมครับ สวัสดีครับ
ว้าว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 
สุดยอดไหมคะ
สุดยอด